นี้นะคะก็จะเป็นคำศัพท์และก็ไวยากรณ์ในภาษาเยอรมันสำหรับ B1 นะคะ บทแรกนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับ Kontakte Informationen zur Person Kontakte zur Person ก็คือเป็นการติดต่อส่วนบุคคล หรือ Informationen zur Person ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนตัว A1 นะคะ ตรงนี้อันแรกเลยแบบฝึกหัด ก็จะเกี่ยวข้องกับ Anmeldeformular Anmeldeformular ก็แปลว่าแบบฟอร์มลงทะเบียน Das Formular แปลว่าแบบฟอร์ม Die Anmeldung Die Anmeldung แปลว่าการลงทะเบียนหรือการล็อกอิน โจทย์นะคะเขาก็บอกว่า Ergänzen Sie Ergänzen Sie ก็คือให้เติมลงไปในช่องว่างนะคะ จงเติมลงไปในช่องว่าง ก็จะมีคำศัพท์อยู่ในตารางเนาะ อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม เรามาดูความหมายของแต่ละคำกันดีนักกว่านะคะ คำแรกนะคะ Familienname ก็จะมีคำนำหน้านามด้วยนะคะ Der Familienname แปลว่านามสกุล หรือชื่อสกุลนั่นเอง คำที่สองนะคะ Antragsformular แปลว่าแบบฟอร์มใบสมัคร คำนำหน้านามก็คือ มาจาก das Formular เพราะฉะนั้นก็จะเป็น das Antragsformular แบบฟอร์มใบสมัคร คำศัพท์ต่อไปนะคะ Straße die Straße แปลว่าถนน ชื่อถนน Der Vorname Der Vorname แปลว่าชื่อจริงนะคะ หรือชื่อแรกของเรานั่นเอง คำศัพท์ต่อไปค่ะ Die Nationalität Die Nationalität แปลว่าสัญชาติ หรืออีกคำหนึ่งนะคะที่มีความหมายใกล้เคียงกันก็คือ Die Staatsangehörigkeit ที่แปลว่า สัญชาติ เชื้อชาตินะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ Hausnummer ก็จะเป็น die Hausnummer แปลว่า บ้านเลขที่นะคะ Die Postleitzahl Die Postleitzahl แปลว่า รหัสพื้นที่ หรือรหัสไปรษณีย์นั่นเองนะคะ คำศัพท์ต่อไปค่ะ Das Geburtsdatum Das Geburtsdatum แปลว่า วันเกิด Die Unterschrift Die Unterschrift แปลว่าลายเซ็นชื่อนะคะ ลายเซ็นหรือลายเซ็นชื่อ คำศัพท์ต่อไปค่ะ Der Wohnort Der Wohnort ที่อยู่ ที่อยู่อาศัยนะคะ คำศัพท์ต่อไปค่ะ Das Mobiltelefon Das Mobiltelefon ก็แปลว่าโทรศัพท์มือถือ คำศัพท์ต่อไปนะคะ Das Telefon Das Telefon แปลว่าโทรศัพท์ Die Vorwahl Die Vorwahl แปลว่าคำนำหน้าโทรศัพท์นะคะ เป็นรหัสพื้นที่ของหมายเลขโทรศัพท์เนาะ อย่างเช่นที่สวิตเซอร์แลนด์มันก็จะเป็นบวก 41 ศัพท์ต่อไปนะคะ Die E-Mail Die E-Mail ก็คืออีเมลนั่นเอง คำศัพท์ต่อไปนะคะจะเป็น adjective ค่ะ aktiv aktiv ก็คือ aktiv sein บวกด้วย Verb sein นะคะ แปลว่าใช้งานอยู่ เปิดใช้งานอยู่ นอกจากนี้นะคะคำว่า aktiv ถ้ามาบรรยาย ถ้าขยายในส่วนของคนนะคะ ก็จะแปลว่า คล่องแคล่ว หรือเป็นคนที่ aktiv ก็คือเป็นคนที่คล่องแคล่ว เป็นคนที่กระตือรือร้น ดังนั้นนะคะ ในบริบทเนี้ยน่าจะแปลว่า คล่องแคล่ว หรือกระตือรือร้น คำศัพท์ต่อไปนะคะ Ermäßigung Die Ermäßigung แปลว่า ส่วนลด ขอโทษค่ะ ส่วนลด ที่เป็นส่วนลดราคานั่นเอง คำศัพท์ต่อไปนะคะ Das Konto Das Konto แปลว่าบัญชี บัญชีผู้ใช้ และคำสุดท้ายนะคะ Beiträge คำนี้จะเป็น plural นะคะ ก็มาจาก der Beitrag der Beitrag ที่แปลว่าผลงานหรือจำนวนเงินเนาะ ขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคนะคะ เรามาดูแบบฟอร์มกันดีกว่านะคะ เห็นไหมเอ่ย ข้อที่ 1 Antragsformular ก็คือแบบฟอร์มใบสมัครเนาะ ก็จะมีอะไรบ้าง Sportart Sportart แปลว่าประเภทของกีฬานะคะ เขาก็บอกไปเป็น Handball Handball ก็คือแฮนด์บอลนั่นเอง ในข้อที่ 2 นะคะ เขาก็กากบาทเนาะ แล้วก็มีอีกข้างหลังเป็น passive passive แปลว่าอยู่เฉยๆ ไม่กระตือรือร้น เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามกับการอยู่เฉยๆ ก็คือ active ที่แปลว่าคล่องแคล่วกระตือรือร้นนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องเติมคำว่า active ลงไปเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปเห็นไหมคะ Santos Maria Santos Maria ส่วนใหญ่นะคะ คนเยอรมันหรือคนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เวลาที่เขียนเอกสารนะคะ เขาจะเอาชื่อนามสกุลขึ้นก่อน แล้วก็ตามด้วยชื่อจริงค่ะ เพราะฉะนั้น Santos ก็จะเป็นชื่อสกุล ชื่อสกุลในภาษาเยอรมันก็คือ Familienname Familienname ก็แปลว่าชื่อสกุลหรือนามสกุลนะคะ ส่วน Maria ก็คือชื่อจริงก็จะเป็น Vorname Vorname แปลว่าชื่อจริง ต่อไปนะคะ 29 เดือน 4 ปี 64 ก็จะเป็น 29 4 64 เป็นอะไรไปไม่ได้เลยก็คือวันเดือนปีเกิด นั่นก็คือ das Geburtsdatum das Geburtsdatum นะคะ ก็แปลว่าวันเกิด วันเดือนปีเกิดนะคะ Spanisch Spanisch ก็คือเป็นสัญชาติสเปน เป็นสัญชาติสเปนนะคะ ดังนั้นสัญชาติในภาษาเยอรมันก็คือ Nationalität die Nationalität นะคะ แปลว่าเชื้อชาติหรือสัญชาติ เมื่อกี้พูดผิดนะคะ ก็คือเชื้อชาติสเปน เป็นคนสเปนนะคะ ก็คือ Spanisch ต่อไปนะคะ Gisela Straße Gisela Straße ก็คือเป็นชื่อถนนนะคะที่นี่นะคะเขาจะเอาชื่อถนนขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยเลขที่บ้านเนาะ เพราะฉะนั้นหรือดูสังเกตก็ได้ค่ะ S T R S T R ก็ย่อมาจาก Straße ก็คือชื่อถนนนั่นเอง 12 หรือ 12 12 ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเลขที่บ้านก็คือ die Hausnummer die Hausnummer ต่อไปนะคะ ถนนเลขที่บ้าน แล้วก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์ค่ะ 81739 81739 หรือ 81 73 und 9 ตรงนี้นะคะก็คือเป็น die Postleitzahl ก็คือรหัสไปรษณีย์นั่นเอง ก็คือ Postleitzahl ก็คือรหัสไปรษณีย์นะคะ München München ก็คือเป็นมิวนิกนะคะ ก็เป็น Wohnort Wohnort สถานที่อยู่ Wohnort สถานที่อยู่ ต่อไปนะคะ 089 733 923 ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย 089 089 ตรงนี้นะคะเป็นหมายเลขพื้นที่รหัสโทรศัพท์ หมายเลขพื้นที่รหัสโทรศัพท์ก็จะเป็น die Vorwahl die Vorwahl ส่วนข้างหลังนะคะก็จะเป็น Telefon ก็คือโทรศัพท์เนาะ มาดูตัวเลขเยอะๆอันนี้กันบ้างนะคะ ข้างหลังเนี้ยนะคะ ข้อ 13 ก็จะเป็น Mobiltelefon Mobiltelefon โทรศัพท์มือถือโทรศัพท์เคลื่อนที่นั่นเอง และข้อ 14 ค่ะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ email email ต่อไปนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น Beitragszahlung Beitragszahlung ก็คือการชำระเงินนะคะ หรือการจ่ายเงิน Die พุงพุงพุง werden เห็นคำกริยาไหมคะ werden ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นคำกริยาที่ต้องผันตามประธานที่เป็นพหูพจน์แน่ ๆ เลย เพราะฉะนั้นในตัวเลือกเนี่ยมันมีอันเดียวนะคะ ที่เป็นพหูพจน์ก็คือ Beiträge Beiträge ที่แปลว่าจำนวนเงินนะคะ Beiträge ที่แปลว่าจำนวนเงิน ดังนั้นก็จะเป็น Die Beiträge werden jährlich von meinem พุงพุงพุง abgebucht จำนวนเงินนะคะก็จะถูกหักจากบัญชีของฉันทุกๆปี von meinem Konto Konto ก็แปลว่าบัญชีนะคะ von meinem Konto ก็คือจากบัญชีของฉัน abgebucht ก็มาจาก abbuchen ที่แปลว่าหักนะคะ หักเงิน หักเงินจากบัญชีของฉันก็จะเป็น von meinem Konto abbuchen ดังนั้นนะคะ ในประโยคนี้ Die Beiträge werden jährlich von meinem Konto abgebucht จำนวนเงินก็จะถูกหักจากบัญชีของฉันทุกๆปี เรามาดูคำศัพท์ตรงนี้กันนะคะ Vierteljährlich Viertel ก็แปลว่า1ส่วน4 jährlich ก็คือทุกๆปี ดังนั้นขอโทษค่ะ มันรวมกันนะคะ Vierteljährlich ก็คือทุกๆ ไตรมาส ทุกๆ1ส่วน4ปีหนึ่งมี 12 เดือน 12 หาร 4 ก็จะเหลือ 3 เพราะฉะนั้นก็จะเป็นทุกๆ 3 เดือน ทุกๆ ไตรมาสเลย Halbjährlich Halbjährlich ก็คือ ทุกๆ ครึ่งปี ต่อไปนะคะ ข้อ 17 เนาะ พุงพุงพุง nur gegen Bescheinigung für Schüler, Studenten, Azubis พุงพุงพุงคืออะไรเอ่ย nur gegen Bescheinigung nur gegen ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่า เท่านั้น Bescheinigung ตรงนี้ก็แปลว่าใบรับรองหรือหลักฐานนะคะ เฉพาะกับใบรับรองหรือใบหลักฐานสำหรับ für ก็คือ Schüler นักศึกษา นักเรียนขอโทษค่ะ Schüler ก็คือนักเรียน Studenten นักศึกษา แล้วก็ Azubis Azubis แปลว่า เด็กฝึกงานนะคะ หรือผู้ฝึกงานก็มาจาก der Auszubildende der Auszubildende ที่แปลว่า ผู้ฝึกงานเด็กฝึกงาน ดังนั้นนะคะก็คือส่วนลดนะคะ โอ้ยขอโทษ ส่วนลดนี้นะคะก็จะใช้สำหรับคนที่มีหลักฐานมีใบรับรองสำหรับที่เป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วก็เด็กฝึกงานเนาะ ก็จะได้เป็น die Ermäßigung nur gegen Bescheinigung für Schüler, Studenten, Azubis และสุดท้ายนะคะ Malia Santos ก็คืออะไรเอ่ย ก็เป็นลายเซ็นนะคะ ก็คือ Unterschrift ก็คือลายเซ็นเนาะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ Lernwörter Lernwörter ก็คือการเรียนรู้คำศัพท์ การเรียนคำศัพท์ คำศัพท์แรกนะคะ der Verein der Verein แปลว่าสโมสรหรือสมาคมนะคะ Plural ก็เติม a ต่อท้ายได้เลยก็จะเป็น der Verein Vereine แปลว่าสโมสรหรือสมาคม คำศัพท์ที่สองนะคะ die Zahlung Zahlungen die Zahlung Zahlungen แปลว่าการชำระเงิน การจ่ายเงิน คำศัพท์ต่อไปนะคะ die Unterschrift die Unterschrift Unterschriften แปลว่าลายเซ็น ลายเซ็นชื่อ คำศัพท์ต่อไปค่ะ das Antragsformular das Antragsformular Antragsformulare แบบฟอร์มใบสมัคร คำศัพท์ต่อไปนะคะ das Konto Konten das Konto Konten แปลว่าบัญชีค่ะ aktiv aktiv แปลว่าคล่องแคล่วกระตือรือร้น ก็จะตรงกันข้ามกับ passiv passiv ที่แปลว่าอยู่เฉยๆ ไม่กระตือรือร้น คำศัพท์ต่อไปนะคะ der Beitrag Beiträge der Beitrag Beiträge แปลว่าจำนวนเงิน der Wohnort Wohnorte แปลว่าสถานที่อยู่อาศัย Das Mobiltelefon Mobiltelefon แปลว่า โทรศัพท์มือถือนะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่ และคำสุดท้ายค่ะ ส่วนลด หรือส่วนลดราคา Die Ermäßigung Ermäßigungen แปลว่าส่วนลดหรือส่วนลดราคา